อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับว่าละก้อยส้มครับพี่น้อง เนื้อก้อนส้มนี่อยู่ขาหลังเด้อพี่น้อง เด็ดๆเลยครับพี่น้องมัน เพ่ครับเพ่ตอง
พ่อน้อยเป็นคนมีดีครับผม 30 กีบนี่กินง่ายกว่าหมู่ครับสำหรับตำบักหุ่งครับ
ซอยน้อยๆพอดีก้อยแซ่บๆนี่แหละพี่น้อง
อุ้ย
แต่ว่าเจียวยายปางเผ็ดจังหน่อยปาดไว้แล้วก็ลืมได้ได้เนาะพี่น้องเอาเสื้อลงไปเลย พอเฮาเสื้อผักหอมลงไปเฮาก็ไม่ต้องขลนแห้งครับเราตำครับ
ก้อยส้มนี่บ่ผิดหวังจักเที่ยครับผม อุ้ยอันนี้ซกเล็กเล็กเลยตัวนี้ครับนี่
แซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
มีทั้งก้อยส้มก้อย
นี่
ก้อย
โอ้ยอันนั้นก้อยขมได้เอา
ขม
สองสหายก้อยสองสหายมัน มาแซ่บๆเดี๋ยวนะ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ ตาเนื้อแดดเดียวอีเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ละเบิ้งรถครับเนื้อความงามมีงามนี่ เดี๋ยวจับเพื่อพี่น้องเบิ้งเลย งามทุกแซ่ทุกเส้นเลยเด้อพี่น้องพุ่นนะ ลืบเอ็นลืบไข่อ้ออย่างสวยงามเลยเด้อพี่น้องพุ่นนะ แบบนี้ล่ะกระเทียมนะครับพี่น้องนี่กระเทียม ก็จะมีมันติดเล็กๆน้อยๆเวลาไปปิ้งมันจะได้หอมเดียวหอมดีครับพี่น้องมีมันหอมเดียวหอมดี ครับพี่น้องผู้เลิศสนใจจะได้เนื้อแดดเดียวไปอยู่ไปกินเด้อครับแพ็คหนึงกับบรรจุ200กรัมครับคือ2ขีดแล้วครับ แพ็คละ200บาทครับพี่น้องนี่เนื้องามนี่แหละครับ อันนี้เป็นเนื้อโง่เนื้อแดดเดียวครับจะเขียงสีโนรักฟาร์มครับพี่น้องนี่ เพิ่นคัดสรรเนื้อมันคืออย่างงามเลยเด้อครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งด้านนี้บัน ทางนี้เป็นหมูแดดเดียวเด้อครับอันนี้กะ แพ็คหนึ่ง250กรัมครับในราคา120บาทแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
ต่อแพ็คครับพี่น้อง งามๆแบบนี้แหละครับ คัดอย่างสวยงามเลย ติดมันเล็กน้อยครับเนื้อหมู เนื้อสะโพกครับเนื้อสะโพกเนื้อสันคอเด้อครับพี่น้องนี่ งามๆทั้งนั้น กำลังเคยจะพ่อเก็บแล้วล่ะครับ วันนี้เราไปเอ็ดกับเขาเด้อพี่น้องผู้เลิศสนใจจะได้ไปอยู่ไปกินทั้งเนื้อแดดเดียวทั้งหมูแดดเดียวนะครับพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับผม ขอบคุณครับผม ไปเอ็ดกับเขากันเด้อบัด สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับพี่น้อง อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับว่าละก้อยส้มครับพี่น้อง ก้อยส้มแซ่บๆนี่เนื้อก้อนส้มมัน กำลังปอกเอ็นปอกไข่ไว้แน่นแล้วครับเนี่ย นี่เป็นด้านภายนอกเนื้อก้อนส้มนี่อยู่ขาหลังเด้อพี่น้อง มันจะเป็นปั้นโคโลอยู่คือปลาคอนี่แหละครับ อันนี้คือแหกไว้ประมาณกิโลนึงครับพี่น้องละก้อยแซ่บๆครับ ปัจจุบันนี้ก็ ส่วนนี้ว่าละก้อยขมนำจักหน่อยนึงเด้อครับพี่น้องนี่ ปาดไว้นี่ แล้วก็ปาดเนื้อนี่เสือจักหน่อยนึงแบบเด็ดๆเลยครับพี่น้องมานี่ อันนี้กระถินน้อยเพิ่นขอจัดกระถินน้อย ก็เลยจงไว้เฮอครับพี่น้อง มีแต่มองเด็ดๆทั้งนั้นเอาวันนี้ละ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง แนวผ่าเสียบ
ป่ะ
เป็นพกเลยเด้อครับพี่น้อง อันนี้เพครับเพตอง
พ่อน้อยเป็นคนมีดีครับผม
จากเคงสีโนรักฟาร์มบ้านอุปรีคือเก่าละครับผมเอามาเอ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วก็
<laughs>
เอามาเอ็ดยูเอ็ดกินนำครับพี่น้องแบบว่าละก้อยน้อยๆแซ่บๆก้อยขมแต่ว่าอันนี้ละก้อยส้ม เขาฮ้องว่าก้อยมะนาวเนาะภาษา ทั่วไปเนาะว่าก้อยมะนาวหอมๆแซ่บๆอ่ะเดี๋ยวละ
ก้อย
เอาเพเสือมอไปเอ็ดซุปไว้คือเก่าละครับพี่น้อง โอ้ย เป็นแต่ขมดีแต่พี่น้องพุ่นนะ เมื่อวานมันกอกแตก กอกน้ำประปาแตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
โอ้เพียงงามๆเลยตัวนี้ครับ
สุดยอดเลยนะลูกนี่ละมองมันคมแสบ เพอ่อนพอดีคมแสบ มีอ่อนเกินไปมีแค่เกินไปมองแสบๆเลยล่ะครับพี่น้อง ต้นละคิดว่าพอได้แล้ว
กินเพียต้องกินสุกครับผมจังสำบายท้องครับ โอ้ยหอมห่วยๆครับผม
เป็นประจำของพ่อเนาะ
<laughs>
จำก็ว่าโอ้ยอยู่ดีมีแฮง
โอ้ยแต่คนสิบ่บาปบ่ครับกันว่าจั่งซั้น
มีบาปแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
มีแฮงก็พอก็วางสิ
เฮากะ สวัสดีพี่น้องเนาะ
สายแซวว่าอั่น
ทั้งพี่น้องทั้งลูกเขย
พ่อน้อยหวัดดีลูกเขยครับผม
เห็นเราเลยเนาะพี่น้องก็ได้วัดดีร่วมไปเบิดละมันเป็นไปเลย
ถือกล่องใส่ก็ยังบอกแล้วว่าอยู่ดีมีแฮง
มันก็เป็น มารยาทของคนไทยกันอย่างนี้แหละเนาะ คนไทยทั้งต่างประเทศคือเดียวเบิดละ เอาสำนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องเอาไปเสื่อน ก้อยมะนาวล่ะครับแต่ว่ามะนาวต้องไปเอาต้นพุหลุมจังหน่อยง่าย
ต้นบักนาวน้อยเราปลูกไว้เพิ่มไปครับพ่อครับ
ยังอยู่เด้ เดี๋ยวเขาฝนลงก่อนช่วงนี้มันปลูกยากลูก
ครับ
ไปเอาต้นพุ้นมะนาวเฮาต้นนี้มันน้อยมียังงามไปเลย
ต้นนี้จั่งงามครับผม พามาชมบ้านพ่อน้อยซอยเดิม
คันว่าพื้นมัน จับเพิ่มมดนะบ่พี่น้องเบิ่ง เป็นดอกดกขนาดได้เลยรอบนี้ทางรุมแม่นปัด แต่ว่า ในความคิดของพ่อน้อยคิดว่ามันละมีจับกระดอคันเป็นดกนั่นคันเป็นห่างๆนะจับดีครับพี่น้อง รอบนี้นี่สงสัยแต่ก็พอได้กินอยู่แล้วสิเลยละหน่อยงาน เห็นอยู่นำงานน้อยๆกับมาสมบูรณ์ดีเถอะเด้อพี่น้อง เอาสองหน่วยเลยละถ้ามันมีส้มก็ได้เสืออีก ไล่เม็ดพี่น้อง ธรรมศาสตร์ไม่ได้สีดว่านสีดยาเพลอเบิ่งจากเพจากด่างกับธรรมศาสตร์มันก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องก็ปล่อยไว้ในนี้แหละ ฝั่งนั้นอย่างหลายหน่วยอย่างไปมันคือร้อยหน่วยแล้วฝั่งนะ แต่ก็มาเอาฝั่งนี้ก็มันแก่แห้งละ ไป ไว้กับไล่เม็ดคือเดียวเด่น
นี่ครับไร้เมล็ด ต้นที่3ครับ พามาชมผักสวนครัวอีกฝั่งบ้านหนึ่งของพ่อน้อยซอยเดิมครับ
ย้ายกระถางจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ครับพี่น้องแล้วก็นี่เด็กครับที่ลูกเขยอันปาดล้อรถเอ็ดก็เอามาลงนี่แหละครับ
ใส่การได้ดีครับขนาดเลย
เอา ผักหอมทางนี้ก่อน เด็ดปางเราว่าเฮลกเอาโลดเราวะเราปูเฮอไม่อยู่สัน จะง่ายพอแล้วคะแนน เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหอมโฮเดียวหอมแขกละครับพี่น้องเอามาปูลงแล้วมันก็งาม ผักซี่หอมก็อยู่น้ำเดียวนั่นแหละครับแต่ผักเถิมอยู่ทางนั้น
ผักชียัง
แต่อันนี้จะย้อนๆเอา เพื่อมัน บางๆมันก็เป็นต้นเป็นกอห้างเงาะแห้งงาม
ช่วงนี้ปลูกหยังก็ง่ายเนาะครับเนาะอากาศมันเย็นครับ
อีกจังไหมก่อนผักสีหอมเอา
โอ้ทางนี้แม่ปางปลูกหอดคะน้าครับ
คะน้าของอันเอ้ยต่อยตัว ของแม่ไอ้สำลีเพิ่นได้มาเฮือปู
อ๋อ ครับ
เสียนี้ปะแปลว่าเถิมบาน
นี่เป็นกุ้ยช่ายที่เอื้อยปุ๋ยเอามาฝากครับผม
กุ้ยทรายให้ขึ้นทรายก่อน
อ๋อคือขึ้นฉ่ายครับพ่อครับ
อันนี้ของเบาปุ๋ยสาวปุ๋ยเพิ่นล่ะครับขอบคุณหลายๆเด้อเบาปุ๋ยเอ้ยเพิ่นน่ะ ยายปางเอามาเน็บจีมไว้นี่แหละเอามันแล้วพอได้อยู่ได้กินนี่ละมั้ง ทางนี้พักเถิมครับเนี่ยเอามา ซื้อมาปลูกใหม่ครับนี่กำลังงาม ลูกสาวมาเด็ดไปเท่านึงแล้วล่ะนี่มื้อนี้ก็เลยเด็ดอีกก่อน ทางพุ่นก็ได้อยู่ครับแต่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนโคน้อยๆทางนี้ก่อน
โอ้บ่น้อยเด้อครับ
พอได้อยู่ได้กินครับสถานที่น้อยๆกับปลูกของอยู่ของกินให้มันได้อยู่ได้กินครับอย่างละเล็กละน้อย อันเลยเขาปลูกไม่ได้ก็ยังซื้อเพิ่นครับพี่น้อง หน้านี้มันหน้าหนาวมันพอปลูกได้อยู่ ก้อยส้มต้องเอาอันนี้ไป สีหลายๆจังหน่อยแซ่บหอม อันมีเอาโคโลเดี๋ยวลูกซอยบางๆนี่ละ อันนี้เราก้อยขมนะครับพี่น้องนี่กำลังซอยอยู่ มีก้อยหลายดอกครับจาน60นี่ละ ก้อยเสิร์ฟเครื่องในแซ่บๆเสิร์ฟเพขมๆ
เขาเจ้าขายตามตลาดนี่ขีดละ30
เทบักหยัง
บาทครับพ่อครับ ตามอันที่แบบว่า
ขายก้อยนี่บ่
ตามร้านลาบไหมครับแม่นไหมครับ
โอ้ยมันแม่นมันแล้วได้กำไรอยู่บ่
ได้บ่ฮู้ว่าได้บ่ได้แต่ว่าเขาเจ้าขายกันตามตลาดนัดไหมครับ
เฮา
เขาจะเอาเนื้อมาชั่งแล้วก็ ตีเป็นขีดละ30 บาทครับ
แม่นบ่ลูก <laughs> เนื้อกับโลนึงมันก็จะ300อยู่ละ
แม่นบ่ครับ <laughs>
ยังมองถือกับ28ซะนี่แม่เพราะว่าเอ้าค่าหอมค่าพริกเพิ่นเด้ซั่นเนาะ
หรือว่าเพิ่นได้เนื้องัวมาราคาถูกครับ
จังหวะนี่ล่ะ
เห็นอยู่ในคลิปเด้ครับ
ก็มีแน่เนาะหาเพิ่นได้มองโลละ200 ซะนี่
ครับ
<laughs> ตัวนี้เป็นเนื้อ คันแทนาครับพี่น้อง ตอนคันแทนามัน ต่อเฮือหนานิดเล็กน้อยครับมันสะอาดดีอยู่ไปล้างวางยาหันในการแล้วก้อยเสือเดียวเลยมัน ก้อยเครื่องในผสมเนื้อนิดหน่อยครับพี่น้องนี่ อันนี้ดอกจอกเลยพี่น้อง ดอกจอกงูมีแม่นดอกจอกทงให้ทงนาเด้
สะอาดสะอ้านดีครับขนาดเลยครับ
อย่างละเล็กละน้อยเสือเดียวครับพี่น้องบัดก้อยขึ้นมาแล้วผัดหน่อย มีน้อยเด้อเห็นว่าน้อยๆนั่น นี่30กีบพี่น้องนี่นะ
30 กีบนี่กินง่ายกว่าหมู่ครับสำหรับตำหนอกว่าครับ
<laughs> แต่ก่อนพ่อก็มาคักๆเดี๋ยวนี้ แหวเทาแล้วมันก็เลยมียากระดอ
แต่ว่าคันยำบ่ดีบางเที่ยมันอาจสิเข้าไปเข้าหลืบแขวได้ครับผม
แม่น
เพราะว่ามันสิเป็นแผ่น
เออยอมรับอยู่ได้ลูกเอ้ยตามสภาพผู้เฒ่านะเนาะ อันนี้ตับหวานครับพี่น้อง มันนี้ซอยน้อยๆพอดีก้อยแซ่บๆนี่นะพี่น้อง
มื้อนี้พ่อน้อยเฮ็ดก้อยสองสหายครับผม
เออ
อันนี้
แม่นเนาะ
สหายหนึ่งก็คือสหายขมครับ อันนี้ครับชุดขมครับ ส่วนสหายก่อนนี่เป็นสหายส้มครับผม
ก้อยสองสหาย
ครับผม โอ้ยเบิ่งนะครับ
โอ้โชว์ก่อนพี่น้องโชว์ก่อน เนื้อก้อนส้มเนื้อปลา ก้อนโคโลปลาคอ
ก้อนโคโลเคเลครับผม
ตอนนี้เราฟักมุนๆเลยพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวซอยซะก่อนแล้วยังมาฟัก เอาซอยฟักก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเลย ซอยน้อยๆยังฟักมุนไว้
มาจับบักฮุงเด้อ
มาฟักซะนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ละก้อยส้มแซ่บๆก้อยมะนาวหอมๆก้อยสองสหายอยู่ซั่นมื้อนี้ มีสองรสชาติ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC พ่อน้อยซอยเดิมสุภูสุคนครับ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ไม่มีค่ะ
บ่ได้สวัสดีเมียเด้เมื่อกี้สวัสดีพี่น้องเด้
เอา จังใดเราใส่หนังอยู่ทางหน้า <laughs> กำลังเป็นคนฟักค่ะ
คนฝักครับผม
เอาหมุนๆเด้อจังบ่ของแขวผู้เฒ่า <laughs> ไปป้อนเขาน้องมาลีกัน
เดี๋ยวนี้บ่มีผู้เฒ่าดอกครับซ้าย
บ่ค่ะ
มีแต่ผู้ใหญ่
โอเคค่ะ
ครับ
วัยกลางคน
แม่น
ผักหอมไว้แล้วครับพี่น้องยังแต่เบอร์มะนาวนี่แหละเดี๋ยวมาซอยเบอร์มะนาวกันเด้อบัดนี้ เอา <laughs> แล้วยังว่าเพื่อใหญ่แต่ <laughs> เขาคุยเดียวพี่น้องเอ้ยม่วนบ่ นี่ไปเสือก้อยขม อันนี้เสือก้อยส้ม ก้อยสองสหายพี่น้องมานี่ แซ่บๆกับข้าวเที่ยง ฝานมะนาวไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยเดียวมันละสมแล้วบ่
ได้บักฮุง
ปาดเฟือไว้จากเปงอยู่ สำนี้ก็สมแล้วเว้ย ปรุงแล้วเด้อพี่น้องไอ้บาดนี้ก้อยส้ม
อ๋อพ่อว่าได้แบบว่าปั่นบ่ครับพ่อครับ
มันเนื้อใหม่ลูกปั้นก็มีเป็นน้ำดอกคันเนื้อ
อ๋อปั่นก็บ่ออก
คันเนื้อเก่าๆบักห้ามมือนั่นน่ะเฮายังปั้นนั่นยังปั้นอันนี้มันใหม่ๆแม่นปั้นก็มีเป็นน้ำก้อยเลย
อ๋อ ตำว่าอยู่อะครับแต่ตอนฟักมันก็เป็นเหนียวๆจุยๆแหม
แม่นเนื้อใหม่เนื้อสดตัวลูก
อืม
เสือเก๋อเด้อพี่น้องบางยาผงชูรสบัดนี้เก๋อ
อันนี้สหายสมครับผม
ดีละสำนี้ เสือเราไว้ทางนี้
ข้าวคั่วขัวใหม่ๆครับพี่น้อง
ข้าวโคสีดังนักจังไหม
อุ้ยหอมห่วยๆครับ
เสือไปเลยจากซ้อนเครื่อง จังหอมดีต่อพี่น้อง
นี่ครับ
เจียวโค
บักพริกกับขัวใหม่ๆครับผม อุ้ย
แต่ว่าเจียวใหญ่ปางเพชรจังไหมสำนี้ เอามา เอ๊ะลืมตัวนี้ ปาดไปแล้วมันลืมไม่ได้เด้น้องพี่น้องเสือลงไปเลย
ไปตองเขาพ่อพอดีบ่
เสือไปชุ่มเปงไงซะก่อน มัน สมโพดอะไรกินยากได้หน่อยพี่น้องเอาหน่วยนึงซะก่อน
ดีก็บอกกินก่อนนะ
การกันละ
ถ้ากระเดากับนี้เด้
ก้อยมะนาวกินกับผักกระเดาบ่มื้อนี้อ่อน แซ่บๆเนาะ เด้อพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อทุกคน
ที่นี่ว่าเฮ็ด เป็นมันซ้ำ เพิ่นมา
หอมมะนาวดิ
ของเอาก็เป็นน้ำนี้เดียว
เอาเดี๋ยวแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ คั้นเบอร์มะนาวเสื้อก่อน อันนี้ถ้าพกนาถึง อันนี้เสื้อผักหอมลงไปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ผักหอมผักเสริมครับเสื้อลงไปนี่แล้วเบอร์มะนาวเสื้อลงไปก่อนแล้ว ปาดเฮาเสื้อผักหอมลงไปเฮาก็มีต้องขลุ่นแห้งครับมันละซ้ำครับพี่น้อง เอากระจายกระจายพอมันโทกับได้การเลยบัดนี้ ซิมเบิ่งละแซ่บแล้วครับพี่น้องเอ้ย สองจานเน้นๆเลยมันโกโก้ไปเลย
ก้อยส้มนี่ โอ้บ่ผิดหวังจักเที่ยครับผม
นี่สำหรับผู้มักสายส้มครับพี่น้อง
ขนาดตำมักสายขมนี่คันได้กินก้อยส้มยามใดนี่ก็โอ้ย
รู้สึกว่ามันมีแห้งท้องบ่
แม่นครับผมเป็นรู้สึกว่าได้กำลังวังชาครับ
โอ้อันนี้คืออย่าเฮแต่มันกันนะซีบมันกันนะ
เบิ่งหมดครับ
แซ่บเถอะวะ แต่งสีสันก่อนเนาะ แต่งสีสันจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผักกับในตัว กิมสลด ลงตรงเตียงไปนี้แนวแซ่บ
สหายแหลกผ่านไปแล้วครับผม
ว่าละเสริมเมื่อนี้ย่าน <laughs> พี่น้องกินน้ำมีได้ย่านมันขมแห้งครับพี่น้องแนว เลยละแบ่งไว้จักหน่อยก่อน สำนี้พอดีเนาะ นี่ยังหลายอยู่วะหามมันนั่นยังตื่มเอาเนาะหามมันมีขม มีหน่อยเด่น มันนี่ก้อยจาน60เหมือนกันนะ
โอ้60บ่ครับพ่อครับ
<laughs> นี่นะจาน60
ใส่เลือดบ่ครับพ่อครับ
เสื้ออยู่ได้รวย ไว้นี่สักกันตัวนี้ ลงมัดนี่ละ ลงมัดเทกันพี่น้อง ก้อยขาหมอเลยมัน ก้อยสองสหาย จังไหนก่อน จังแสบตัว เสือเลือดเสือเพลงไปแล้วก็ละปรุงแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้
สหายทางนี้ก็มักผงชูรสคือกันครับผม
คือเก่า
<laughs>
ของแซ่บ
พ่อมีแนวบ่มักบ่ครับแนวกินครับ
โอ้ยมักเบิดคู่อันได้ลูก
ครับ
ก็แต่แนวกินเป็นกินได้ <laughs> มักเบิด
<laughs> บ่มีแนวคาร่ำเนาะครับ
มีได้แนวคาราแซ่บเบิดคู่อัน เขาโคแจ่วโคนักๆเหมือนกันนะ อันนี้เอาสีจีบจับจังหน่อยพี่น้องเอา โอ้ยยังเก๋เนาะ
เกลือขาดบ่ได้ครับผม หัวใจหลักของการเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานเลยครับ
พอน้อยเดี๋ยวนี้นักเก๋เด้อพี่น้องคันมันจางจังหน่อยก็ยังน้ำปลามาเยาะนิดเดียวเดี๋ยวไปเอาอันนั่นก้อนดีก่อน นี่ต้มไว้พี่น้อง
โอ้ อันนี้บ่แม่นน้องพรเด้อครับผม
อันพกมารอบก่อน แต่อันพกมาเมื่อนี้ก็ละต้มไว้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เสร็จจังน้อยมันจังแซ่บตัว ขมๆมันหวานแซ่บได้
อุ้ย
ของแท้
เขียวเขียวแบบเขียวสองเงาเลยครับ
ซ้ำนี้ก็ได้การแล้ว
เอ้าซ้ำนี่บ่ครับพ่อครับ
ขั้นมีขมพออย่างตื่นดีเนาะไว้นี่ซะก่อน
แสดง
ย่านเพราะว่าเพมันก็เป็นตะขมดีไหมลูก
ครับผม
โอ้ยอันนี้ซกเล็กเล็กตัวนี้ครับนี่
โอ้ได้การเลยได้มากพอดี
นี่นะครับ
อันเบอร์มะนาวเสื้อลงไปก่อนนะได้พี่น้องที่เห็นเขียวๆเบอร์มะนาว ได้การแต่ว่าซิมกันนะ อันนี้ผักเด้อพี่น้อง ซอยไว้
สหายขมครับผม ใส่ผักเข้าไปแล้วครับ
เป็นพอดีว่ะเซอร์บีลงไปหน่อยนึงได้การเลยลงโตมาก
ป๊าดโถ บ่แม่น60 บาทแล้วครับพ่อครับ
ร้อยกว่า
ครับ
ฮะบานได้การละพี่น้อง ลงซ้ำเลยลงจานเลย นี่มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย เป็นพอดีเลยนะ บานเรียบร้อย
เขาเรียกว่าหนูบี
เอามา
ในสัมพันธ์ครับผมโอ้
มาเอาเข้ามาเอาบัน
ครับ
ในสัมพันธ์รูปรอกันอีหลีครับ แต่งตัว
ผ่านคุณครูวะ
ครับผม
อาจารย์เราเป็นคู่รัว
<laughs> มาครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
คันซิมอะไร
มา แซ่บๆเดี๋ยวเด้อมื้อนี้
ไปเลยค่ะพื้นที่
ลองกัน เฮ้ยลองก้อยส้มนี่ละก่อน
โอ้อีหยัง โอ้ยมีทั้งก้อยส้มก้อย
มี
ก้อย
โอ้ยอันนั้นก้อยขมได้เอา
ขมทั้ง
สองสหายก้อยสองสหายมื้อนี้
โอ้
แต่ว่าเราขอลองก้อยส้มซะก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าก้อยขมเอาดุอยู่ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
มันดูไปคนทำงานคนนี้
เป็นอะไรของ
ว้าว
ว่ามันคักเลยเอา
แม่นบ่เพิ่นก็ลองบ่ยังน้อยกัน
เพื่อ ค่อยเป็นผู้เอสเจ้าเป็นผู้ตัดสิน
เนี่ยสัมพันธ์เอาไหนก่อนครับ
บ่เสียวก้อยส้มนี่แหละให้มันทันเพิ่นนี่นะ
<laughs>
เพิ่นว่าแซ่บก็อยากให้มันแซ่บทันเพิ่นนี่
เอาของยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงนำกันครับ
พอแล้วเนาะ ใส่สองจาน
อืม
ว้าตำหมูกระแซ่บเลย
คือเอา
ในการมึง
พอดีอยู่ปะ
พอดี
แสดงว่าแซ่บ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เอา ตัวนี้ขอสดเลยพี่น้อง
เนี่ย แน่แม่นแล้วคนซิมอันละร้อยเนาะ
คือ
ซิมแล้ว
คือมียาห้องซ้อน
ซิมแล้วคนไปซื้ออีหยังก็ซื้อหัวผัก
สุดยอดตัวนี้ก็ได้พี่น้องแซ่บ
โอ้นั่นเดี๋ยวนั่นละเอามากลับเลยเอา ประทานนิด
แซ่บทั้งสองอย่างเด้อพี่น้องก้อยสองสหายนี่
สิเลย เบิ่งกันแน่ ใส่บักน้ำพร้อมเรียบร้อยบ่นี่
ว่ายมันจะเป็นก้อยส้มได้บ่คันนี้
กินให้คนเด้อพี่น้อง
แม่ปางมาก้อยสมครับผม
แซ่บตำมะฮุ่งแซ่บ
บ่ว่าแคบบ่
บ่แคบ
ผู้นึงถามแคบผู้นึงว่าบ่แซ่บ มันก็ใกล้เคียงกันอยู่ดอก
มึงเอาคำหน่อยเถอะเนาะ
ใหญ่ๆคำใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่นิดว่าเป็กเหรอครับ
บ่ เพราะกำลังกิน
ช่วงกำลัง
มีก็ดีอยู่
เดี๋ยวเอาเบิ่งกันนะ
มันแดดฮ้อน
ก้อยส้ม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ส้มคือเก่าพี่น้อง
แซ่บ
บ่จมได้เหรอดิ่งบักน้ำ
เบิ่งมะนาวรส
นี่ครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันได้ครับผม
เด้อแม่เอ้ยก้อยสมแซ่บแต่ได้
เด้อพี่น้องเอ้ย เปาะได้ละค่ะทั้งส้มทั้งขมสองสหายเลยบ่
แม่ เพื่อนมาเขากับคบเปาะเลย
ลองเบิ่งกัน
ก้อยสมงวดนี้แซ่บ
ผมลืมโผเลยล่ะ
อันใด ไม่ลืมจังได
มีลืมให้มาพาย
ก้อยขมก้อยขมลืมผัวนี่
กินแล้วขึ้นหอดโอ้ยังแม่น
กินแล้วขึ้นฮอดตัวเนาะลืมเฮ็ดจังได๋
มาเด้อเอาเติงเลย
อันนี้โอ้ยสิลืมเหรอได้เอาเอ้ย
ก้อยดุๆเด้อสิลืมผัว
ครับ
เที่ยวมาเฮ็ดสมกินแตะก้อยผมลืมผัว
ตำมะฮุ่งคือแซ่บครับ
ต้องเอาก้อยขมมากันนะ
อ้าวก้อยผมเหรอพี่
ขม
ก้อยส้มกินกับผักกระเดา ผักที่ตูดมาที่ตูด
ก้อยขม
มื้อนี้ขอเน้นก้อยส้มซะก่อนครับ อันขมก็แซ่บเด้แต่ว่าตัวนี้มันห่างถึงละก้อยส้ม ก้อยสองสหายพี่น้องมื้อนี้แซ่บอย่างครับ
ผักกระเดาบ่ ก้อยส้มกินผักกระเดา
เราเก่าทงครับผม
กินน้ำครบวัตถุทง
บ่ได้ลืมดอกผัวเพราะว่าบ่ได้ไปตัดอ้อย
ผมจนลืมผัวพอดีครับ
ที่จะลืมย้อนกินก้อยขม
มันบ่ลืมได้ก้อยสม
เราก็บอกน้อย หน้าเขาก็
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ มื้อนี้ก้อยสองสหายครับทั้งส้มทั้งขมแซ่บทั้งสองอย่าง แล้วก็ตำมะฮุ่งก็สุดยอดพี่น้องมื้อนี้เสื้อปูดอง
ฝนสิตก
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ
เบามากินข้าวน้ำแม่เด้อ
จ้า